สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus RM นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาดูวิธีการนะครับ เอาหนามของกระบองเพชรนะครับ ออกจากผิวหนังของเรานะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ฮะ ก็เปิดมานะครับก็เป็นขาของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่โดนหนามกระบองเพชรนะครับ ทิ่มที่ส่วนที่เป็นน่องนะครับนี่ฮะเขาใช้เหมือน ครีมนะครับหนีบออกมานะครับ นี่ฮะ ครับเลือดเริ่มไหลแล้วนะครับ โดนทีเป็นกระจุกเลยนะครับเนี่ย ตัวผมเองก็เคยโดนเล็บเหี่ยวนะครับ เกี่ยวเข้าไปที่นิ้วนะฮะ ปลายนิ้วชี้ครับ เดี๋ยวบอกว่าสุดยอดครับ รู้เรื่องเลยครับ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ